ค่ะก็ตอนนี้นะคะ ก็เหลือแค่ รอคุณสตังค์มานะคะ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ร้อนมากค่ะ เผื่อจะได้มานี่แบบเค้กก็ยังไม่ได้เลย อะไรก็ยังไม่ได้แบบวันนี้ปังมากค่ะปังพินาศมาก แบบ หมดสภาพมาก ดูแม่ น่ารักไหม เป็นผู้หญิงที่ทุ่มเทให้ผู้ชายมากเลย อะไรก็ไม่รู้ หักคอ ทำไมเขาช้าจังเลย เดี๋ยวพอดูสิคะหน้า เป็นหอยมาเลย น่าสงสารเนาะ
น้ำตาระบน
เหนื่อยไหมเพื่อน อันนี้เหี่ยวหมดแล้ว เนาะถ้าเราเหี่ยวเขาช้าจังเลยค่ะ เราก็รีบนะคะอุ้ย ลืมมาอันนั้นถ้ามันเห็นเลย ถ้ามันเห็นกูจะทำไงเนี่ยกูยังไม่เห็นเลย จีบจอยมันอยู่ไหน ไม่เห็นอยู่อ่ะ มีกำลังเดินมานะคะ เดินได้เพื่อน กูว่าเสียงได้อยู่นะ Happy birthday to you Happy birthday to you อ๋อ
ก็ให้มาตะเกียบเรา
เกลียดเราตั้งนานครับ
ถ่ายในคุณ ไม่ใช่หลังคุณน้อง เป็นเรื่องของที่คุณนะครับ
นี่ตากล้องของเรา เอาหมวกออกมาไหนวะ ไม่มีเค้ก ซื้อหมดที่ไหน
จะร้องไห้เพื่อน
ไอ้เดี๋ยวแม่ก็แบบ
สรุป มันเกิดใครวะ มันคือ
โอ้
ใครสบายใครกันแน่
โอ้ให้ให้ให้ค่อยโอ้
ตาแดงคนละหมู่กู โอ้ ตอนแรกว่าละไห้ตั้งแต่เงามาโอ้โห
โอ
เอาถือดีๆดอกไม้นะ
้ โอ้เฮีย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  เอามันลูกโป่งมาจากไหนทีละ โอ้น่าสงสารขนาดเลย งานมันเกิดเกตปะวะ
ว้าอยู่
อ้าวเกิดเกต
มันสั่นกันละให้ตอนนั้น
สงสารตำนางออกมาแล้วเนี่ย ไฟถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้ววะอยู่ว่ากันไปปีสั่งคือถึงแล้ว มันสิงอกเลย
น่าสงสารเลยอ่ะโอ้ย
ก็มีเหตุผลเอ้ยนะ
เชื่อตัวบอก
มันคือการหัดหอค่ะ มันไม่ใช่การหอ
มันการฮัดเลยแหละ เขาไม่ได้ฮัดแนวนี้ก็ออกให้ตัวก็เห็นไหมแหละ อีมุกเห็นให้เหรอ
โอ้แสงตรงนี้ทำไมสวยจังเลยวะ
สงสารที่ไงคนข้างใน
เอาถ่ายกันดีๆเด้อมาดิ
มัน
เดี๋ยวให้รีบหนี
บอกเลยวะ
เอาวันเกิด
โอ้ยเอ้ยต้องอวยพรได้เต่งวะวะต้องอวยให้เต่งวะวะ เอาอวยอวยให้อวยให้เนี่ยเอา
พ่อ
ให้จะบอกอวยพรนะกูละมั้งเนี่ย
เกตอวยพรเกต
โอ้นะคะ
เอาอวยเออต้องอวยพรให้เขาปะวะ
อืม
เดี๋ยว
อุ้ยทำไมแสงสวยจังเลยอ่ะชอบอ่ะ
เอ็ม ไอ้มือทองฟ้า
เอาอยากการให้
โหดีแล้วแต่ถ้าแสงหลายกว่านี้ดีกว่าอีก
หอมไง
แจ็ค
สงสารเนี่ยกูสงสารคนใส่เสื้อ
ออกไป
แพนด้าเนี่ย
แคนออกไป
แล้ว
กูท้าฟังอยู่
กะวันเกิดขอให้แบบ ปีมหาลัยเรียนดีนะ น่าจะ
มาเอาไว้เอาไว้เอาไว้แล้วพอแล้วเอา กูเลยลูกโป่งแล้วกันนะ
ขอให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้น ตื่นเร็วตื่นสวย
โอ้
งาม
บ่ได้ตื่นเร็วแล้วพ่อคือเก่าแต่ว่า
เอาเขาบอกคือมึงปรับปรุงตัวไง มึงไม่มีสิทธิ์มาเท
โอ้กูเถียงมันมีได้อยู่แล้วเอ็ม
มาให้แบบ อ่านหนังสือ ทำได้ของอย่างปริ้นนะ
สงสาร
อ่ะหมดยัง ต่างได้ยังว่ายังกะเกตจะค่ำ
ขอให้รักกันนานๆนะ
โอ้
ใช่เลยเนี่ย ว่าเก็บไว้สิ้นปีแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ให้ครูปีด้วยดอกไม้นะ
บ่ให้ไผจับแล้วมั้งเนี่ยก็ว่ามือเฮือนเนี่ย ไอ้เกดดอกไม้ไผซื้อให้
<laughs>
สีขน้องกูเอา โอ้สงสารนี่คอยเลยคุณนะ เอ็มหน้าเนาะ